28 มีนาคม 2564 เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
กกต.ขอนแก่นมั่นใจเลือกตั้งเทศบาลพร้อม เพราะมีประสบการณ์อบจ.มาแล้ว วันที่ 10 มีนาคม 2564 นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกกต.ได้เดินทางมาพบกับสื่อมวลชนเกาะติดเลือกตั้งท้องถิ่นและการติดตามประชาสัมพันธ์ภารกิจกกต.การเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีซึ่งจะมีขึ้นวันที่ 28 มีนาคมศกนี้ โดยให้ความสำคัญการวางแผนประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ เนื่องจากพฤติกรรมการรับสื่อเปลี่ยนไป การวางแผนการใช้สื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบตามความเหมาะสม จังหวัดขอนแก่นโชคดีที่เป็นที่ตั้งของศูนย์ข่าว สำนักข่าว มีตัวแทนสื่อมวลชนเกือบทุกสำนัก มีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ที่เข้มแข็งของกรมประชาสัมพันธ์ วิทยุชุมชน หอกระจายข่าว โดยการประสานงานข้อมูลเนื้อหาระหว่างสำนักงานกกต.ขอนแก่นกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่น เพื่อส่งข้อมูลให้สื่อมวลชนและเครือข่ายต่างๆ ครอบคลุมทุกพื้นที่ ประกอบกับจากการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเป็นประสบการณ์ที่ดีที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องดำเนินการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เป็นไปอย่างสุจริตโปร่งใสและเป็นธรรม
28 มีนาคม 2564 เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เตรียมพร้อมอีกครั้ง รวมพลังไปเลือกตั้งเทศบาล เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส